ก็วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับ ก็คือ จากเมื่อวานนี้ที่ผมได้โพสต์นกคูอ่างครับ มีนะท่านหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์นะครับ ว่านกมัน อ่างไม่ตลอดมีหลุด คำธรรมดานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ดูครับ เอานกใหม่นะครับ นกใหม่ที่ยังไม่คูนะครับ เป็นนกเฉลย ครับยังไม่คูมาจดดู นะครับ เพื่อที่จะให้มันขันได้ยินคูเสียงตัวเดียว นะครับ จะได้ไขข้อข้องใจว่า มันจะอ่างสุดไหมอ่างตลอดไหม นะครับ เดี๋ยวเอาเลยนะครับ เอาละครับ ฟังนะครับ ครับ ไขข้อข้องใจกันหรือยังครับ ครับ อ่างตลอดนะครับ ครับ
ต่อไป ตัวนี้ตัวไหนเนาะ เทพสถิต แดงขวา ดูหน่อย29มันจะมี แล้วก็ มี10 20 19กับ29เทพสถิตนะครับ นี่อะไรพยักวะ โอ้โหตัวนี้สวยมากเลย นี่ครับ เทพสถิต เทพสถิต19กับ29นี่ พ่อหวานเย็นนะครับผมพ่อหวานเย็นอ่างทุกเม็ดนะครับผมป่าร้อยโคราชนะครับ แม่เป็น มาเลสายเสียบอมนะครับผมแม่มาเลสายเสียบอม สายโผนสายวิ่งขู่โผนขู่นะครับผมนี่ครับ แต่พ่อเป็นป่าร้อยนะผมพ่อป่าร้อยอ่างทุกเม็ดนะเสียงเล็กไปกลาง นี่ครับลูกเขาทายาทเขามาเป็นคู่เกิดกันนะครับผมมาเป็นชุดเขานะครับผมสวยงามมากครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับผม ก็ได้ทายาทนะครับผมทายาท ไม่รู้ว่าจะอ่างทุกเม็ดหรือเปล่านะครับผมนี่ครับคู่เกิดเขานะครับ